กู้ผิวหมองให้สดใสแบบไม่ต้องรอนานฉบับวัย 40 up อายุมากขึ้น การผลัดเซลล์ผิวจะไม่ใช่เพียงแค่ 28 วันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งการผลัดเซลล์ผิวนะคะของคนวัย 40 up ค่ะ จะต้องใช้เวลานานกว่าวัยอื่นๆ แต่คนวัย 40 ผิวหน้าหมองคล้ำขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นเพราะว่าการสะสมเซลล์ผิวเก่าค่ะ และยังไม่ได้ผลัดเซลล์ใหม่ ซึ่งนี่เป็นปัญหาที่กังวลใจของคนวัย 40 เลยใช่ไหมคะ แต่เราสามารถนะคะใช้ตัวช่วยเพื่อเร่งในการผลัดเซลล์ผิวได้ค่ะ ด้วยการทาครีมนะคะที่มีส่วนผสมของการกระตุ้นการสร้างผลัดเซลล์ผิวให้มีความแข็งแรงขึ้น กระจ่างใสขึ้น ที่สำคัญนะคะต้องปลอดภัยค่ะ แล้วก็เห็นผลจริงด้วยนิสิตครีมเกลือชมพูกระปุกนี้เลย รับรองว่าปลอดภัยนะคะ ไม่มีสารอันตรายแน่นอน เพราะว่าผ่านการตรวจสารจากกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์มาแล้ว นิสิตครีมเกลือชมพูตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดจากเกลือชมพูค่ะ ที่มีแร่ธาตุบริสุทธิ์มากๆ ช่วยผลัดเซลล์ผิวได้อย่างอ่อนโยนไม่ระคายเคืองผิว ผสานกับซิลิก้าที่ช่วยเร่งการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวให้เร็วขึ้น การสร้างผิวใหม่ให้เรียบเนียนแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีกรดซิตริกนะคะที่เป็น AHA ช่วยลอกเซลล์ผิวที่หมองคล้ำ มอบความกระจ่างใส ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอได้เป็นอย่างดี ครีมหน้าใสไร้ความหมองของวัย 40 up ต้องนิสิตครีมกระปุกนี้เลยค่ะ นิสิตครีมจัดโปรโมชั่นออนไลน์มีจำนวนจำกัดนะคะ 5 กระปุกนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 990 บาทค่ะ ส่งฟรีมีจัดเก็บปลายทาง สามารถทักแชทแล้วก็สั่งซื้อได้เลย หรือหาซื้อได้ที่วัตสัน CJ ทุกสาขาทั่วประเทศ ราคา 290 บาทเท่านั้น ลองเปิดใจใช้ดูค่ะ